หุยทำไมอ่ะ ตัวอะไรมาเอาของไป ไม่จ่ายเงินด้วยเหรอ หุยทำไงอ่ะ
ขายค่ะขายค่ะมีตู้ขนมกดให้เลยนะ ขายค่ะขายค่ะใส่เหรียญแล้วก็กดเอาไหนก็ได้นะคะขายค่ะขายค่ะขายค่ะมีขนมเต้นให้กินเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะอันที่เหลือไฟค่ะ เอ๊ะมากดได้เลยมากดได้เลยค่ะ ขอเอาเฟรนช์ฟรายจะเอาอะไรจะเอาวันนี้ เอาไหนก็เลือกมานะ มีขนมเผ็ดกับไม่มีขนมเผ็ดมีไข่ด้วยไข่ข้างบนเนี่ย เฮ้ย คืออะไรกันนี่มันคือ M M M ไข่ค่ะไข่ค่ะมาหยอดเหรียญกันได้เลยนะคะไข่ค่ะไข่ค่ะ ไม่มีใครมา
ตัวอะไรมาซื้อเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันออกมาอีกแล้วเขากดอันเดียว เก็บเข้าไปก่อนไหมคะ
ขายค่ะขายค่ะขยับมาก็มาเลย
เอาอีกแล้ว ลองอีกแล้วพ่อแบงค์นี่ ลองอีกแล้ว ลองอีกแล้วพ่อแบงค์เนี่ยลองอีกแล้วอ่ะลองอีกแล้ว
เฮ้ยแม่ค้าเป็นตัวอะไรมาซื้อเนี่ย
ตรงไหน
ดูซิเขากดอันไหนแม่ค้า โอ้ เยี่ยมเยี่ยมถูกด้วย โอ้ มีของข้างในด้วยอ่ะ แหวนเต็มเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้ทาง
เฮ้ย
รักทีละนิดทีละนิดบอกรักกันวันละนิดวันละนิด
ไปแล้ว แม่ค้าง่วงแล้วเหรอ
อะไร อย่าเลี้ยงก่อน ไม่ได้
หุยทำไมอ่ะ ตัวอะไรมาเอาของไป ไม่จ่ายเงินด้วยเหรอ หุยทำไงอ่ะ
ฮัลโหล โดฮะอยู่ไหน มาช่วยน้องบินหน่อยเจ้าปีศาจหนูมันเอาขนมไปหมดเลย
ตรงเม็ดว่ะตรงเม็ด
บิง เดอะฮักมาแล้วมีอะไรให้เดอะฮักช่วย
เจ้าตัวหมูตัวนั้นมันเอาขนมไปหมดเลย
เหรอ งั้นเราต้องไปจับแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่ะ
ช่วยน้องหน่อยมีเจ้าหมูขโมยขนมไปหมดเลย
โอเค ใช่ตัวนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่กินขนมอยู่เลยเนี่ย
โอ้โห แล้วเราจะจับไงดีเนี่ย
จับตัวมันมาเลย
มาเลยมาเลยห้ามเอาขนมไปกินฟรีๆนะต้องจ่ายตังค์ก่อน มาแล้วมาแล้วแม่ค้า อ๋อขนมคืน อ๋อ <laughs> โอเคโอเคไม่เป็นไร มีอะไรอีกไหมเนี่ย งั้นเราไปกันนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้ช่องบินบาย YouTube ขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดหัวใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย